Make me feel like eleven.
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction วงเกิร์ลกรุ๊ปกันดีกว่าเธอ ซึ่งจะบอกวันนี้จะ reaction เกิร์ลกรุ๊ปถึง สอง วงเธอ วงหนึ่งก็คือเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์สดๆร้อนๆเลย ส่วนอีกวงหนึ่งจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพลงมีความแบบแดนกระจายหนักมาก ซึ่งถ้าใครได้เห็นหน้าปกก็จะรู้แล้วว่า สอง วงที่ reaction ก็คือ วงน้องใหม่กับวง IVE แล้วก็อีกวงหนึ่งก็คือวง EVERGLOW ทั้งสองวงความทรงความสวยก็คือสวยลืมมากบอกเลยว่าต้องมองจนเพลิน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกับวงน้องใหม่ก่อนละกันเพราะเพิ่งเดบิวต์สดๆร้อนๆเลย กับวง IVE เธอหรือ IVE IVE นี่เองเธอจะบอกวงนี้ก็เป็นวงน้องใหม่จากค่าย Starship มี member สองคนที่เรารู้สึกว่าเห็นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีก็คือน้องยูจินกับน้องวอนยอง ซึ่งทั้งสองคนก็มาจากวงไอจือวอนที่เราก็เคยมีการ reaction น้องๆบ่อยอยู่จะบอกว่าน้องวอนยองเนี่ยอายุแค่นี้แต่ความสวยต่างๆ นานานี่คือแบบสะพรั่งสูงยาวเข่าดีมากลูกหนู และอีกคนนึงคือยูจินก็คือแบบ oh my god มีความแบบโอ้ละมุนสวยตุ้นมากเธอ ส่วน member อีก สี่ คนก็คือไม่พูดถึงไม่ได้ว่าเป็นการรวมตัวกันแล้วคือแบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่แพ็คทีมเข้าทีมได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้จะมาแนะนำสมาชิกแต่ละคนแล้วกันว่าทั้งหมด หก สาวมีใครบ้างงั้นเรามาเริ่มคนแรกคือน้องวอนยอง น้องยูจิน น้องเลอี น้องอีซอ น้องกาอึนแล้วก็น้องลิศนี่เองจ้ะ บอกเลยว่า หก คนหกสาวมีความสวยเผ็ดมาก ตั้งแต่ภาพ teaser ตอนแรกเราคิดว่าอะไรป่ะ เห็นหน้าน้องหน้าตาน่ารักใสๆค่ายจะมา feel แบบว่าแบลๆน่ารักก่อนหรือเปล่าเปล่าเลยจ้ะมา feel แบบโอ้โห เปรี้ยวเผ็ดมาก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาฟังเพลงเดบิวต์แรกของน้องดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาจ้ามาจ้า โอ้โอ้โอ้เปิดเพลงมาก็มีความแบบตึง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 ละ โอ้ตะเกียงเหรอ
따
โอ้
분한 나의
โอ้
눈빛이 무 표
โอ้
정하던 얼 굴
เฮ้ยเปิดมาก็มีความเก๋แล้วทุกคน
이 널 보며 빛나고 있어 널 닮은 눈동자는 어둠 내 안에 때 긋 하게 피어나는 blue 내가 지금 느끼는 감
อืมอืม จังหวะเพลงรู้สึกว่ามีความอู้ จริงๆจริงๆป่ะน้องเป็นคนที่ขาแท่งยาวมากเฮ้ยละอีน่ารัก
난 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지
เนอะ อืม
꿈을 꾸게 해. 이 방은 작은
จริงอะชอบท่อนเมื่อกี้นะเอาดีๆ
어지러울 만
วิวจินสวย
Oh my oh my
My God
가득 채우고 있어. 제발 one two three four five six seven. You make me feel like eleven.
อ้าว
투명한
รู้สึกเพลงเมื่อกี้มันมีท่อนแบบจังหวะแบบนึกว่าจะมีอะไรต่ออ่ะมันเป็นแกปนิดนึงแต่วิแต่จริงๆมันว่าท่อนแต่ท่อนคือแบบสัมผัสอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
로 또 빠져드는 걸
ตกใจ ย
향기로운 보라빛 물 셀 수 없 이
เพลงมีความเลื้อยเอาดีๆ
감히 누가 이렇게 날
อุ้ยชอบความเดินสับมากลูกสับสับ
몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지 긴 꿈을
ก็จริงๆท่อนเมื่อกี้มันมีความแบบว่าแปลงๆแต่ฉันรู้สึกว่ามันเก๋อะ
실컷 어지러울
Oh my god, oh my god ชอบท่อนนี้ Oh my oh my god
잘 봐 one two three
four five six seven ลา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 เพลงมีความแบบว่าเหมือนในนี้เลยอ่ะจังหวะเหมือนแบบอาหรับเออมีความอาหรับมีความแบบเพลงที่มีงูออกมา
가만히 바라봐
โอ้ยสวยมากลูกโอ้เอาใจแม่แม่ชอบความสวยนี้เหลือเกิน
미처 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지
ท่อนนี้เหมือนเป็นแบบพอเราฟังรู้สึกประมาณแบบว่าเหมือนประมาณแบบเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแทบหยุดหายใจอ่ะเพราะจังหวะการร้องของน้องเหมือนแบบเหมือนจะหายใจไม่ออกอ่ะฉันรู้สึกแบบจะกั้นใจตายตามเลยอย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่ามัน
You make me feel like eleven.
เมื่อกี้ตอนพูดคือฉันก็จะหายใจไม่ออกเหมือนกันเพลงมีความเรือยโอ้ยเป็นงูเมื่อกี้เป็นงูแต่ความจริงชุดเนี้ยเก๋เสื้อขาวแล้วถุงมือน้ำเงิน
눈에 비친 나를 사랑하게 될 거는
อุ้ยทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลงของวง IVE บอกเลยว่ามีความเลิศกิฟเก๋ยูเรกานะเอาดีๆจริงๆมันจะมีท่อนหนึ่งก่อนที่จะเป็นฮุกอ่ะมันจะเหมือนแบบอีเนอะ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 อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นท่อนที่น้องร้องเหมือนจะขาดหายใจแต่รู้สึกว่าเป็นท่อนนั้นมันทำให้เราฟังเราก็รู้สึกมีความอดกลั้นด้วยประมาณแบบจะมีอะไรต่อจะมีอะไรต่อจะมีอะไรต่อมันลุ้นนะเธอจริงๆเราชอบจังหวะทำนองเพลงนะมันมีความรู้สึกของความแบบกลิ่นอายความแบบอาหรับอยากจะเลื้อยเต้นตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมีความเก๋มีความแบบ girly ด้วยนะมันมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วมีความ fierce และการแต่งตัวสไตล์น้องแต่ละคนก็คือแบบสวยมากอีกแล้วจ้าบอกเลยว่าเกิร์ลกรุ๊ปหลังๆมาเนี่ยคอนเซปต์ต่างๆมีความแบบ fierce สวยลืมมากดูทีไรคือฉันอยากอะไรปะอยากจะแต่งตัวตามคือมันมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีความแบบสวยแซ่บอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะจะบอกว่าการที่น้องเดบิวต์มาอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวสาทีเดียวนะมันเหมือนมีความแบบซ่อนด้วยความหวานเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บๆน่ารักใสๆเข็ดฟันอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าดีงามมากและน้องๆหกคนเป็นหกคนที่มีความกลมกลืนมากทุกคนโดดเด่นเท่ากันหมดแต่ละคนก็คือแบบว่าการเต้นต่างๆแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าฉายแววพร้อมกันหมดทุกคนเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากวง IVE กับเพลง ELEVEN ด้วยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแซ่บลืมมากกว่าฉะนั้นก็ฟังน้องๆด้วยเธอเข้า YouTube แล้ว search ว่าวง IVE บอกเลยว่า ELEVEN เลิศจริงๆเธองั้นเดี๋ยวไปต่อวงที่สอง generation ก็คือวงนี้เลย EVERGLOW จะบอกครั้งนี้เป็นครั้งแรกของช่องเราที่ได้ reaction EVERGLOW บอกว่าจริงๆแล้ว EVERGLOW เป็นวงหนึ่งที่เรามีการฟังเพลงก็คือเหมือนแบบว่าเป็นแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีหลายเพลงของ EVERGLOW ที่เราฟังก็หลอนหูสองเพลงของ EVERGLOW ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เพลงดันดันกับอีกเพลงหนึ่งคือดาดีดาบอกว่าสองเพลงนั้นคือฟังวนมากเธอแล้วก็มีหลายเพลงที่เรารู้สึกว่าโดนใจกับ EVERGLOW มากและครั้งนี้เราก็เลยว่าเก็บความอยากดูมากๆเพราะส่วนใหญ่อะเพลงของ EVERGLOW แพ้อะไรปะแพ้ความอยากฟังไงพอฟังเสร็จปุ๊บก็เลยแบบไม่ได้ทำการ reaction ครั้งนี้เราอดทนรอแล้วก็มา reaction วันนี้พร้อมกันเลยทั้งดู MV แล้วก็ฟังน้องๆแล้วก็ดูท่าเต้นต่างๆของ EVERGLOW เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยเรามาฟังเพลงของ EVERGLOW ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาจ้า มาเลยลูกมา น้องอี้คือสวยมากพูดคำนี้สวยมาก เปิดมาก็มีความแบบน้ำดีดามดามโอ้โหโหเปิดมาท่อนแรกก็มีความแบบ หลอนหูแล้วนะ โอ้ยโทษท่าเต้นแซ่บมาก โอ้ยเอาพอละ จริงๆ EVERGLOW มาความแบบเขาเรียกว่าอวกาศก็คือเป็นอะไรที่แบบแซ่บลืมอยู่แล้วอะ โอ้ยโอ้ยสวยมาก บามบามซาเฮ เมียสวย เว้ย ชอบความแบบอุ้ยโอนาสวยมากอุ้ยคนเปียคู่ สวย อุ้ย สาวชอปเปอร์เทเวอร์ ไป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  เอาดีๆป้านี่ฟังครั้งแรกแล้วหามเพลงตามได้เลย โอ้ เอาดีๆ จังหวะเพลงมีความชวนเต้นตลอดเลยอะ แต่ถ้าเต้นมีความแบบอืมอะไร Pirate ใช่ปะ Pirate ใช่ปะเออ ชอบความแรปอะและแรปเหมือน feel แบบปะปัมเชียร์มันน่ารักอะแต่เปรี้ยวนะเอาดีๆ แต่ท่าเต้นก็มีความบิดมือ อุ้ยชีสวย โอ้ เซียนสวยมาก ก็คือแบบว่าฉันไม่เหยียบดวงจันทร์เลยอะ โอ้โห การแต่งหน้าโอ้ เอาแต่ ท่อนนี้คือ the best ออคิวเลยท่อนนี้คือแบบโอ้ โอนาคือแบบโอนาตาโตมากลูก ชอบความเผ็ดเนี้ย นี่เหมือนเป็นจังหวะมาให้เราแบบพักหายใจหน่อยเพราะว่าแบบเดี๋ยวจะมีสุดต่อ นี่ไง ชวนถามเพลงตามมาก โอ้ มีความแบบจริตเวอร์ เมื่อกี้หมายว่าแบบอ่ะจะออกกันนะอ่ะเข้ามาจะออกกันนะเข้ามาโอ้ เลิศ ท่าไหนท่านี้ โอ้ ทุกคนแล้วตอนเราเพลง Everglow มีความ อี ดี เอ็ม เต้นหนักแน่นจ้าเวอร์จะบอกว่าเรารู้สึกว่าการดูอย่างของ Everglow ที่เป็นแบบว่า MV มีความเป็นอวกาศอวกาศอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับ Everglow แล้วพอเราได้ดูครั้งนี้อีกก็เหมือนเป็น signature เลยว่า MV ต้องเป็นสไตล์อะไรแบบเนี้ยมันถึงจะแบบเป็นสาวๆ Everglow อ่ะแล้วเพลงมีความเต้นกระจายเราเป็นความรู้สึกเพลงนี้มันคิดถึงเพลงเต้นๆของ Everglow อย่างเพลงดันดันหรือว่าอย่างเพลงดาดีดาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็คือสานต่ออย่างครั้งแล้วก็เพลง First ก็มีความเต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่ามันคือการกลับมาที่กลมกล่อมเป็นการเปิดปุ๊บแล้วชวนเต้นชวนมันชวนทุกสิ่งทุกอย่างแบบเอ้ามาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยเธอจริงๆนะอยากให้ทุกคนมาลองฟังเพลง Everglow เพราะรู้สึกว่าหลายๆท่อนน่ะมันมีความแบบชวนแบบ ชวนหลีดมืออะเธอ แล้วจริงๆท่อนแรปมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือท่อนแรปเราชอบสไตล์ท่อนแรปที่เหมือนคล้ายๆเหมือนเพลงเขาเรียกว่าปอมปอมเชียร์ฝรั่งไหมมันจะมีความแบบเชียร์สับๆแรปสับๆปังๆบทๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความแบบ girly มันมีความแบบมันเปรี้ยวเผ็ดมันเข็ดมากบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงกับเพลงนี้ Everglow กับเพลง Pirate บอกว่า Pirate ดีงามมากท่าเธอชุดเชิ้ตต่างๆเข้ากับสาวๆมากความสวยแต่ละคนก็คือแบบจริงๆป่ะเมื่อกี้ ตอนดูน้องอีเหลินอะโอ้เธออีเหลินสวยมากไม่ใช่แค่อีเหลินนะตอนฉากซียอนออกก็คือแบบโอ้ยอยากจะกรีดร้องคือสวยงามมากส่วนคนอื่นมีอาอนดาอย่างเงี้ยอาซาอย่างเงี้ยหรือว่าน้องอียูอย่างเงี้ยทุกคนก็สวยเท่ากันหมดเลยนะแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วแบบโอ้โหถึงกับแบบร้องด้วยความกรีดร้องคือมีน้องอีเหลินเมื่อกี้แล้วก็มีน้องชียอนชียอนสองคนก็คือแบบโอ้เธอ สวยมากอะจริงๆ ทุกคนคือสวยครบเครื่องท่าเต้นมีความบทไหลท่ามากๆ เพราะฉะนั้นก็พลาดได้จริงๆกับ Everglow กับเพลง Pirate บอกเลยว่า search YouTube search Pirate ของ Everglow บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเธอ ฟังกันเถอะ support สาวๆกันเถอะ จะบอกวันนี้ทั้งสองวงที่ชั่นทั้งวงเดบิวต์น้องใหม่อย่างวง IVE หรือวง Everglow ที่แบบว่าสวยสนั่นปังลืมขนาดนี้ ทั้งสองวงเกิร์ลกรุ๊ปเป็นสองเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งที่เราอยากจะนำให้คนลองเปิดใจและลองฟังดูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เรามาสานต่อความปังน้องๆให้ปังขึ้นปังขึ้นไปอีกกันเถอะเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนฟังเพลงของน้องสองวงด้วยเธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราและคลิปหน้าจะชั่นเพลงอะไรหรือจะรีพายเพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย